หนึ่งสอง
เอาหมูบ่
นี่ ยิ้มให้ยายเหรอลูกอันหนึ่ง
กินยังนะ
สั่งแล้ว
สั่งเราบดเก็บเดี๋ยว
อันหนึ่งสอง
กินเนี้ย
เอาสั่งแล้วเหรอ
สั่งยังล่ะ
เธอสั่งอะไร
เอาสิเฮ็ดบ่กับข้าวอ่ะกันสั่งสิบ่ได้เฮ็ดนี่ไม่กินหมกม่วงแล้วก็แล้วนี้
KFC
KFC กี่บาท ฉันออกช่วย ฉันออกช่วยก็ได้300เหรอ เออฉันออกช่วย150โอเคไหม โอ้โห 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 โอ้โห
เป็นมาบ่เฮ็ด
อ่ะลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
เป็นบ่
คิรินคิรินนี่ คิริน คิรินนี่บอลนี่ลูก come on come on เฮ้ยคิรินของคิรินล่ะ
มันก็อยู่ในตู้เย็นเนาะเอาออกมาไว้ไหม
ข้าวต้มก็ได้มื้อเช้ามันกินกล้วยเราเออเกี๊ยวแล้วแม่ โหคิรินโหดันจืออันหนึ่งสั่งห้ามเบ โอ้โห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 ลูกโอ้โห โอ้โหลูก วิอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย เนี่ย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 เรามาเล่นเนี่ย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  บึม อ่ะบึมบึมบึม อ่ะลูกบอลบึมอ่ะลูกบอลน้อง ฮะมา เสียงเหรอลูก เสียงเหรอคะหนึ่งสองปั๊บแบมโอ้ย กิน น้อยมาใส่ น้อยมันมอง คิรินช็อกน้อยมันเบิ่งหน้ามันน้อย อุ้ยมันสิมองอีกหน่อย มันแบบโอ้ โอ้ โอ้ ลูกชายมงพอดีเหรอลูกโอ้โห เป็นนักโอ้เป็นนักบอลเหรอลูกหนึ่งหนึ่งสองปั๊บเบบ แม่ขอโทษ มันไม่เจ็บนี่ไงมันไม่เจ็บลูก เอ้ย กิเลน กิเลน กิเลนเนี่ย ดึงดึงดึงแล้วมันกึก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  โอ้โอ้โอ้เอาเตะเอาเตะเอาเตะบอลเตะบอลหุยหุยหุยนี่ดูแม่เตะนะ หุยนี่ ตัวเองยังเตะไม่ได้ตัวเองยังวิ่งไม่ได้เลยลูก ยังเดินไม่ได้เลย มานี่มานี่หนึ่งสองฮึบนี่หนึ่งสองฮึบนี่ ฮึบนี่ คีริน อย่าอมมือลูก เก่งน้องเก่ง โอ้ โอ้โหอันหนึ่งสองฮึบเนี่ย หนึ่งสอง ไปไหนแล้วเอามาเอามาแล้ว เอามาแล้ว จุมเบ คิรินมงบอลดิ ฉันว่าคลิปคีรินมงบอลต้องมีคนดูเออลูกเออ เออเออ เออ ไป เล่นกับแม่